สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับผมวันนี้เราก็จะแบบเอิม รีวิว mod Attack on Titan นะครับถ้าใครอยากได้ลิงก์นะครับ ผมก็ทิ้งลิงก์มาให้อยู่แล้วนะครับท่านผู้ชม นะครับ ผม วันนี้ถือว่ามีของเยอะมากๆนะครับผม เยอะแค่ไหนนะครับ เยอะมากๆนะผมจะพาไปดูไข่นะครับผม ไหนวะ นี่นะครับนี่คืออะไรอ่ะ มันก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะ อ๋อ มันจะเสกเอิมไอพวกเหล่าไอพวกไททันออกมานะครับท่านผู้ชม มันจะลองเสกเอิมตัวอะไรเดีย เฮ้ยมันไททันคอนปะ ผมไม่ได้ดูนานแล้วอะ เนี่ยเหรอ เออ อะไรครับเนี่ย โอเคนะครับเมื่อกี้แบบโอ้ นะครับตอนนี้ผมก็มาแล้วนะครับผม ผมจะให้มันแบบอะไรสักอย่างนะครับท่านผู้ชม อยากให้ผมแจกอะไรนะครับทุกคนผมก็แจกได้หมดเลยนะครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็จะมาแจกบทเอ็ดออนไททันนะครับผม ผมจะลองให้มันแบบยังไงดิ ไอ้นี่สิทธาวะ โอ้โห มันหมาเลยว่ะ เอามัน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 คืออะไรวะ นะครับท่านผู้ชม คือแบบลองแล้วมันทำอะไรดู ว่ามันมีอะไรอยู่ข้างล่างไหมนะครับ ทุยไม่มีนะครับผม แต่ผมจะทำสิ่งหนึ่งนะครับ เสร็จตัวนี้ออกมาเลย นี่ นี่นะครับ ผมอะไรสงสัยไหมนะครับว่าทำไมวิลเจมันไม่ทำแบบมือแบบนั้นนะครับผม ผมจะให้ดูอะไรสักอย่างนะครับคลิปหน้า ผมจะแจก add-on นี้ดีกว่านะครับท่านผู้ชม นี่นะครับเราลองเสร็จลองดูครับผม มาประมาณนี้นะครับผมแต่ดูนี่ครับ ซอมบี้นะครับผม อ้าวทำไมซอมบี้ไม่เปลี่ยนไม่เป็นไรครับผม โอเคนะครับกลับเข้าสู่เรื่องกันเลย มาแล้วนะครับทุกคน อ๋อมาเดี๋ยวสองนาทีแล้วเหรอ ผมจะมารีวิวตัวนี้นะครับตัวนี้ผมว่าทุกคนมันน่าจะชอบนะ นี่นะครับสำหรับท่านหกสิบเมตร โอ้โอ้โอ้ มาแล้ว ตัวเริ่มเทิมเลยค่ะ ลงมาเริ่มต้มเลยว่ะ มาเริ่มเทิมเลยว่ะ ไม่เอาเรื่อง มันก็อย่าไปสนใจมันเลยนะ โอเคแล้วก็มารีวิวตัวละครต่อครับ โอเคนะครับคลิปนี้อาจจะไม่ยาวเท่าไหร่ โอเคนะครับ อยากให้ที่หน้าอยากให้ทำตัวอะไรก็บอกมาได้นะครับ ไททันนี่มอไททันแหลกมากๆนะครับนะครับ อย่าไปทำนะครับอย่างยากครับมันท่านดูดิครับอือหือ สามนาทีกว่าแล้ว ว้าวคลิปก่อนนะครับ